สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ทวิตเดือดอีกรอบพิมรี่พายหลุดปากกำลังไลฟ์ขายบัตรแดงเดือด จากกรณีพิมรี่พายทุ่ม สี่ร้อย ล้านเหมาบัตรศึกแดงเดือดขายพร้อมสุ่มกินข้าวกับแจ็คสันหวังอากาเซ่ทัวร์ลงหนักส่งจดหมายถึงค่ายก็อตเซเว่นให้พิจารณาจัดคอนเสิร์ตพร้อมเรียกร้องไทยทิคเก็ตเมเจอร์ออกมาชี้แจงการขายบัตรขณะที่ฝั่งผู้จัดยันมื้อพิเศษไม่เป็นความจริงล่าสุดเหมือนจะมีดราม่าไม่หยุดเพราะมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้โพสต์คลิปขณะที่พิมรี่พายไลฟ์สดขายบัตรศึกแดงเดือดพร้อมทั้งได้ระบุข้อความว่าเพิ่งเห็นคลิปนี้กูโกรธมีสิทธิ์อะไรมาเรียกพี่แจ็คว่าไอ้มารยาทก็ไม่มีคำพูดคำจาก็แย่ทำไมถึงใช้คำพูดหยาบคายขนาดนี้วะเขาต้องเป็นคนยังไงให้เกียรติคนเป็นหรือเปล่าอย่ามาใช้คำพูดสะทุนสะทุนกับคนอื่นแบบนี้แล้วทำมาเป็นพูดผิดทั้งที่มันคือสันดานตัวเองที่ชอบดูถูกและด่าคนอื่นอย่างไรก็ตามพิมรี่พายอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะเรียกไอ้ก็เป็นได้ต้องรอฟังจากปากของเธออีกทีครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ